รักษาสิวที่หลังมาตั้งนานเนี่ยไม่ไม่ไม่หายสักทีโว้ยโกรธทำไมโกรธทำไมก็ไม่ต้องห่วงมันนะครับไมค์จะบอกสี่วิธีจัดการสิวที่หลังแบบว่าไม่ต้องพึ่งหมอเลยครับไปดูกันเลย เอามั้ยลองไมค์ ฮัลโหลสวัสดีครับก็หลังจากที่ปัญหาในเรื่องของสิวที่หลังเนี่ยเพื่อนๆในช่องเนี่ยขอมากันเยอะมากเลยครับ แต่ก่อนครับวัยละอ่อนเลยครับไมค์ก็เป็นคนที่ชอบแก้ปัญหาที่ปลายเหตุคือการไปกดสิวนะครับการกดสิวนะครับก็คือเกิดกลายเป็นรอยสิวที่ฝังลึกรักษายากนะครับไม่พอทำให้หลังแล้วเนี่ยสิวอักเสบหนักกว่าเดิมครับแต่ถ้าเกิดเรามีการแก้ไขปัญหาต้นเหตุหรือว่าการป้องกันนะครับหรือวิธีการป้องกันการเกิดสิวเนี่ยนั่นหมายความว่าก็จะลดโอกาสการเกิดสิวที่หลังได้เหมือนกันครับแต่ก่อนจะไปดูวิธีรักษาสิวที่หลังกันใช่ไหมครับใครที่แบบว่ามีปัญหาในเรื่องของสิวส่วนอื่นหรือว่าในเรื่องของปัญหาผิวเพิ่มความสูงนอนไม่หลับนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งรอเลยนะเพราะว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมาแนะนำนะครับแล้วเราจะมาหน้าใสสิวหายไปพร้อมๆกันนะครับถ้ากด subscribe แล้วนะครับเรามาดูวิธีการจัดการสิวที่หลังกันครับยิ่งข้อสามเนี่ยหลายคนชอบแพ้นะครับหนึ่ง การใช้สบู่อาบน้ำครับหลายคนนะครับชอบคิดว่าการที่เราใช้สบู่เอาความมันออกไปใช่ไหมครับทำให้หลังแห้งอ่ะจะทำให้สิวเนี่ยลดน้อยลงแล้วนะครับจริงๆคือก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะเพราะถ้าเกิดผิวเราแห้งใช่ไหมครับทำให้เกิดเป็นผิวขาดน้ำผิวแห้งผิวลอกนะครับแต่ถามว่าปล่อยให้มันมันเลยเหรอครับจริงๆก็ไม่ได้เหมือนกันครับเพราะมันก็เกิดสิวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับเราควรมีการถูสบู่เนี่ยที่หลังทุกครั้งนะครับและอย่างหนึ่งคืออากาศบ้านเราร้อนใช่ไหมออกไปข้างนอกปุ๊บเจอมลภาวะแสงแดดครับถ้าเกิดไม่ล้างออกเนี่ยก็จะเกิดการสะสมแล้วก็กลายเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบตามมาได้นะเพราะฉะนั้นนะครับเราใช้สูตรเดียวกับผิวหน้าเลยครับคือต้องรักษาผิวหลังให้เป็นค่า พี เอช เหมือนผิวหน้าคือไม่มันไม่แห้งจนเกินไปเนาะสอง การใช้ครีมบำรุงหลังอาบน้ำเสร็จนะครับสิ่งสำคัญเลยคือการทาครีมบำรุงครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยครีมบำรุงมันมันมันเหนอะหนาครับใช้ปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยจะกลายเป็นสิวหนักกว่าเดิมหรือเปล่าจริงๆมันคือหลักเดียวกับการใช้สบู่อาบน้ำแล้วก็การใช้ครีมทาหน้าเลยนะคือถ้าเกิดเราปล่อยมันแห้งเกินไปหรือมันเกินไปก็กลายเป็นสิวได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราควรทาครีมบำรุงที่เรียกได้ว่าใช้แล้วแบบไม่เกิดการอุดตันครับจะดีมากๆเลยและอีกหนึ่งเรื่องนะครับเราจะฝากไว้หน่อยคือเราควรซับหลังให้แห้งนะครับทุกครั้งหลังอาบน้ำนะครับอย่าปล่อยให้หลังเปียกและใส่เสื้อผ้าลงไปนะครับเพราะอาจจะเกิดการสะสมได้เกิดกลิ่นอับหลังกลายเป็นสิวได้เหมือนกันนะก็ให้เรานะครับเอาผ้าเช็ดตัวมาใช่ไหมครับพับเป็นแนวยาวอย่างนี้นะแล้วนี่ทำให้มันตึงๆใช่ไหมครับแล้วก็ผ้าไปข้างหลังอย่างนี้ พร้อมงอตัวนิดนึงนะครับเฮ้ยงอหลังครับอย่างนี้แล้วก็ถูถูอย่างนี้เห็นปะ
นี่
แค่นี้ครับก็สามารถดูดซับน้ำออกจากหลังได้ง่ายๆแล้วนะสาม การใช้ยาสระผมครับ ข้อนี้นะครับก็หลายคนเนี่ยแพ้นะครับซึ่งไมค์ก็เคยแพ้เหมือนกันเนาะก็เลยปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกว่าเรามีการเปลี่ยนยาสระผมไหมมันก็เลยแบบเอ๊ะมีการเปลี่ยนปะวะ เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใช่ครับคุณหมอลองเอายาสระผมเนี่ยกลับไปใช้แบบเดิมครับสุดท้ายก็สิวเนี่ยเริ่มลดน้อยลงครับไม่มีสิวเพิ่มขึ้นละซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับก็จะแพ้ครับพวกสารที่อยู่ในยาสระผมพวก เอส แอล เอส นะครับก็คือสารที่ทำให้แบบเกิดฟองใช่ไหมจะถามว่าถ้าเกิดให้เราแบบไม่ใช้ครับใช้พวกออร์แกนิกหรือว่าแบบสารทดแทน เอส แอล เอส เนี่ยก็จะมีราคาที่มันแพงเกินไปถูกปะมันก็เลยมองหาทางออกครับก็เลยแนะนำนะครับให้ลองมองหายาสระผมเด็กมาใช้ดูนะข้อสี่เสื้อผ้าคือเสื้อเนี่ยครับเป็นส่วนที่แนบชิดกับร่างกายผิวหนังเรามากที่สุดใช่ไหมครับทีนี้ครับถ้าเกิดแบบมันเกิดกลิ่นอับหรือว่าเกิดการสะสมนะครับก็มีโอกาสเกิดสิวที่หลังได้ง่ายเหมือนกันนะแต่ว่าเสื้อเนี่ยแม่ขอแบ่งเป็นสองแบบนะครับแบบแรกคือการเลือกใส่เสื้อให้ถูกสถานการณ์ครับหมายความว่าเวลาเราออกไปข้างนอกใช่ไหมครับด้วยความที่อากาศบ้านเรามันร้อนอ่ะใส่เสื้อที่มันแบบระบายอากาศได้ดีนะครับไม่เกิดการอับหรือว่าแบบเสื้อที่มันแบบแขนสั้นครับง่ายๆเนี่ยก็ทำให้ลดโอกาสการเกิดเหงื่อถูกไหมแบบที่สองคือเสื้อผ้าที่เกิดการสะสมหนักๆของเหงื่อเยอะครับฟังอาจจะแบบเฮ้ยมันคืออะไรอย่างงงจังเลยก็ลองดูนะครับน้องๆหรือเพื่อนๆนะครับที่แบบชอบเล่นบาสเล่นบอลกับเพื่อนๆตอนเย็นใช่ไหมครับคือแบบมันมากเตะบอลเฮ้ยโยนเว้ยเหงื่อท่วมตัวจ้าคือคิดว่าแบบว่าตากฝนมาก่อนเรากลับบ้านใช่ไหมครับเราควรเอาเสื้อยืดครับมาเปลี่ยนนะกลับบ้านในสภาพที่แบบว่าเปียกทั้งตัวครับโอกาสการเกิดสิวที่หลังนี่คือเกิดได้ง่ายมากเลยนะง่ายๆเลยคือเล่นเสร็จใช่ไหมครับถอดเสื้อออกเอาเช็ดชู่ครับมาซับๆบริเวณหลังนะครับหรือเอาน้ำราดๆนิดนึงนะครับแล้วก็เอาเสื้อยืดครับใส่เข้าไปลดโอกาสการเกิดสิวด้วยนะครับเห็นไหมล่ะครับว่าการแก้ปัญหาสิวที่หลังเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยเพียงแค่เราแก้ไขการเกิดหรือว่าหาสาเหตุการเกิดสิวการป้องกันการเกิดสิวที่หลังนะครับก็ทำให้สิวที่หลังเนี่ยลดน้อยลงได้ง่ายมากๆเลยเนาะหรือใครมีอะไรอยากจะปรึกษาในเก้าหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทานล้างสมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยแล้วเราจะดูดีไปพร้อมๆกันไว้มาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ สิวที่หลังจัดการได้ง่ายมากเลยระวัดระวังก็ไม่เกิดสิวที่หลัง สิวที่หน้าก็ระวัง สิวที่หลังก็ระวังบ๊ายบาย